ครับพี่น้อง นี่หน่วยนี่สุก สุก ถ้าสุกก็คือสิแตกอ้าออกจังซี่ครับพี่น้อง เปลือกเพิ่นก็สิแตกอ้าออก ก็สิเหลือแต่ในแบบนี้ครับพี่น้อง ข้างในมันหล่นลงพื้นครับพี่น้อง หล่นลงพื้น แล้วก็งอกแตกเป็นต้นใหม่ แล้วก็เฮาก็เก็บเอาไปคั่ว เอาไปต้มกินครับพี่น้อง กินในข้างในมัน รสชาติก็สิคือเกาลัดครับพี่น้อง สิคือเกาลัดเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง เก็บบักกอได้แล้ว อันเคิ่งค่อนก้นกะต่าครับพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาไปต้มหรือว่าเอาไปคั่ว แล้วก็จึงทุบเอาตัวนี้ออก ก็จะข้างในมันก็สิเป็นคือในเกาลัดเนาะครับพี่น้องเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชม FC สุผู้สุคนครับผม บ่ว่าสิเป็น FC พี่น้องชาวไทย แล้วก็ FC พี่น้องชาวลาวนะครับพี่น้องเนาะ จากที่ได้เคยเสนอคลิปบักกอไปปีกายนะครับพี่น้อง ก็มี FC ของเฮาเพิ่นอันเข้ามารับชมนะครับพี่น้อง เห็นบักกอแล้วก็เลยติดตามมาตลอดว่าปีนี้มันสิเป็นจั่งใดว่าซั่น เพิ่นอยากได้บักกอไปเฮ็ดเป็นแนวครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยมาส่องเบิ่งล่ะครับพี่น้องเอ้ย ส่องเบิ่งต้นมะกออยู่กลางป่า อันนี้เอิ้นดงหนองหว้าครับ อำเภอเลาเสือโก้กครับผม อำเภอเลาเสือโก้ก จังหวัดอุบลราชธานี ต้นนี้ก็อยู่ข้างสาใหญ่นะครับ นี่มีหน่วยหลายครับผม เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งไอ้สาใหญ่ครับเพิ่น สาใหญ่เพิ่นจกอยู่กลางป่าครับพี่น้อง น้ำงามครับ เป็นสีเขียวอ่อนสีฟ้าเลยครับพี่น้อง นะครับ ขออนุญาตพามาชมครับ พามาชมสาใหญ่กลางป่าครับพี่น้อง อ้อมแอ้มนี่ก็จะเป็นดงเห็ดเด้อครับพี่น้อง ดงเห็ด เห็ดไข่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ นี่สาน้ำอยู่กลางป่าครับพี่น้อง สาใหญ่ เอิ้นสาใหญ่เพิ่นจกดินไปถมเฮ็ดอำเภอใหม่เนาะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ปะ 4 โมงแลงเข้า 5 โมงแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีขี้ฝ้าหนาแหน่ บางช่วงก็มีไอ้ฝนตกเป็นระยะระยะครับผม หนองน้ำหม่องนี้ก็เป็นที่ดื่มกินของสัตว์ป่านานาชนิดครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่ย่างมาก็มีนกแตกขึ้นไปจากในหนองน้ำเนาะครับพี่น้องเนาะ นั่นเด้อ เพิ่นบินลงมา เซินลงมาอยู่ทางพุ้นครับพี่น้อง เอาละ บ่รบกวนเพิ่นละ ให้เพิ่นหาอยู่หากินตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาหลบไปเบิ่งต้นบักกอครับพี่น้อง ต้นบักกอสุกแล้วครับพี่น้อง ถ้า FC เพิ่นได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็บอกพิกัดไว้ได้เลยเด้อครับผม บอกพิกัดไว้ได้เลยว่าสิเอาไปเฮ็ดแนวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิเก็บให้เลยครับพี่น้อง บักกอสุกเรียบร้อย บักกอสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่ ใส่เบิ่งให้เบิ่งชัดๆอันจองมันลงมา งานี่กระดกอยู่ครับผม แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้องนี่หน่วยนี่สุกสุกถ้าสุกก็คือสิแตกอ้าออกจังซี่ครับพี่น้อง เปลือกเพิ่นก็สิแตกอ้าออกก็สิเหลือแต่ในแบบนี้ครับพี่น้องข้างในมัน หล่นลงพื้นครับพี่น้องหล่นลงพื้น แล้วก็ งอกแตกเป็นต้นใหม่ แล้วก็เฮาก็เก็บเอาไปคั่วเอาไปต้มกินครับพี่น้องกินในข้างในมัน รสชาติก็สิคือเกาลัดครับพี่น้องสิคือเกาลัดเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ข้างเทิงเพิ่นก็มีครับผมแต่ว่าต้นนี้หน่วยบ่ใหญ่ครับผม แต่ละต้นก็สิมีเอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับพี่น้องรสชาติก็สิแตกต่างกันเปลือกก็สิพอ อันสิบางสิหนาต่างกันครับพี่น้อง ในน้อยในใหญ่นะครับพี่น้อง แล้วแต่เลยครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องเก็บบักกอก กันสักพักมันก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาครับพี่น้อง อยู่กลางดง มาพี่น้อง เก็บบักกอกกันมานี่ อึ๊บ เก็บเอาคาต้นเลยครับพี่น้อง สุกแล้ว แตกแล้วแตกแล้ว โอ้ ทั้งที่พี่น้อง โอ้ยเฮีย แตกออกแล้ว พี่น้องซุ่มโลนอยู่น้ำพื้นก็มีครับพี่น้องมองสิ นี่พี่น้อง ยังมาถึงอย่างจะโอ้ยนี่จอแล้ว ครับพี่น้องแต่ห้ามาซากกระลอกกระแตมันก็มากินคือกันครับพี่น้อง สิบ่ยาก ครับ ส่วนใหญ่ก็สิเก็บเอาแต่เทิงๆครับของลุมก็บ่อยากเก็บ แล้วก็สิมีแนวจอไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นบักกอที่เฮาเก็บได้ครับพี่น้อง เก็บได้นี่เป็นแนวนี้เนาะ หน่วยยังมีเปลือกอยู่ เปลือกสีเขียวแล้วก็สิมีอัน โตหุ่มเมล็ดมันอีกชั้นหนึ่งนะครับพี่น้อง เป็นสีน้ำตาล เป็นสีน้ำตาลจังซี่โอ้อันนี้บ่แม่นถึกหยังจอแล้วบ่ ยังพี่น้องยังใส่ได้อยู่ยังกินได้อยู่ อีกชั้นหนึ่งเราก็ต้องเอาไปต้มหรือว่าเอาไปคั่ว แล้วก็จึงทุบไอ้เอาตัวนี้ออกก็จะข้างในมันก็สิเป็นคือในเกาลัดเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เก็บบักกอได้แล้ว อันเคิ่งค่อนก้นกะต่าครับพี่น้อง เอาละ ฝนก็อันไหลมาแล้วครับพี่น้อง ทางพุ้น กี่ฟ้าไหลครึมๆ มาแล้ว อำลาพาจากพี่น้องไปเท่านี้ก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็ขอบคุณ FC สุขุสุคนที่เป็นกำลังอกกำลังใจให้กับทางช่อง OnzonRaiPhaiKaew เด้อครับผม อันแม้ว่าจะเบิ่งอันคลิปตั้งแต่ปีกายนำผมแล้วก็ยังคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเดือนที่แล้วเพิ่นมาถามข่าวผมว่า อันบักกอสุกแล้วบ่น้อ ผมอยากได้เมือเฮ็ดพันธุ์ว่าซั่นครับพี่น้อง อ้าว มื้อนี้มาส่องเบิ่งให้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พอสิได้อยู่ครับพี่น้อง แล้วก็เก็บเมือให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าจั่งใด ถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ติดต่อกลับมาทางช่องเฮาเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ